สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชม มาดูการติดตั้งวงกบหน้าต่างนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ตัดพื้นนะครับ ผมจะติดตั้ง โครงสร้างแล้วก็ใส่วงกบหน้าต่างพร้อมตีฝานะครับ แต่ตอนนี้ เราจะมาตัดพื้นก่อนครับนี่ครับ ไม้พื้นที่ผม ปูพื้นไว้ยังไม่ตัด ผมจะมาตัดวันนี้นะครับ ตัดแล้วก็ จะทำโครงสร้างแล้วก็ใส่วงกบหน้าต่าง แล้วก็ตีฝาไปในตัวนะครับ การจะตีฝาคือผมจะใช้แนวฝานะครับ คือ ขอบเสาพอดีนะครับ จากเสานี้นะครับ ก็จะใช้วงเลื่อยวงเดือนตัด ไปถึงเสาโน้นนะครับ โน้นนะครับ ใช้ริมเสานะครับ ใช้ริมเสาเป็นตัวหลักนะแล้วผมจะขึงเอ็นก่อนแล้วก็ใช้เส้นตีนะครับ นี่ครับ จะใช้เอ็นขึงแล้วก็ใช้เส้นตีนะครับ พอเส้นตีเสร็จเราก็จะทำการตัดไม้ ที่ยาวออกไป ออกนะครับ แล้วก็เราก็จะตั้งโครงสร้างข้าวหน้าต่าง แล้วก็พร้อมใส่วงกบหน้าต่าง นะครับ ไม้ที่พื้นนะครับเป็นไม้พื้นไม้สักกับไม้ประดู่ปนกันนะครับ เนื่องจากว่ามีบางจุดต้องใช้ไม้ประดู่ นะครับ เดี๋ยวเราไปตัดกันครับ ผมใช้เลื่อยวงเดือนครับ ผมตีเส้นเสร็จแล้วก็จะใช้เลื่อยวงเดือนตัด ตามเส้นมานะครับ ตัดตามเส้นนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นแนวตรงตลอดนะครับ จะค่อยๆตัดนะครับท่านผู้ชม เนื่องจากว่าไม้ค่อนข้างจะยาวบางตัวก็ยาวออกมาเยอะครับ ระวังอันตรายครับที่ตกครับก็ผมก็พยายามตัดแล้วไม่ให้มันตกลงมาด้านล่างนะครับ ตัวยาว ยกเว้นตัวสั้นนะครับ ก็ใช้มือจับนะครับ อ่านี่ครับก็ได้หนึ่งแผ่นแล้วครับ ตัดทีละแผ่นนะครับ เลื่อยวงเดือนผม ปรับค่อนข้างจะไม่แรงนะครับเป็นเลื่อยวงเดือนขนาดเจ็ดนิ้วนะครับ แล้วพื้นค่อนข้างจะเรียบนะครับ คือตัดง่ายนะครับ ไม่ไม่สะบัดนะครับ แล้วก็ค่อยใส่แล้วก็ตัดนะครับ ถ้าตัดเสร็จก็เดี๋ยวเราก็จะติดตั้ง ข้าวและโครงสร้างนะครับ นะครับ ตัดให้ตรงเส้นนะครับ คือ ให้พอดีกับเส้นพอดีนะครับ ไม่ ไม่ออกจนเกินไป แล้วก็ไม่เข้าจนเกินไป จะทำให้ฝาหุบได้นะครับ แล้วก็จะทำให้น้ำรั่ว บริเวณ พื้นเนี่ยครับ ลงไปด้านล่างนะครับ แต่ถ้าเราตัดให้พอดีและให้ตรงนะครับ เวลาตีฝาปุ๊บฝาจะแปะ ปิดพื้นเนี่ยครับ ปิดพื้นด้านข้างนะครับ ลงไปด้านล่างนะครับ ผมจะตีฝาจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับไม่ได้ตีตีข้างล่างขึ้นไปข้างบนเขาเรียกว่าฝาสอดนะครับฝาเสือกเข้าไป พอตีข้างบนเสร็จก็จะวัด เนี่ยการตีฝาของผมให้ตรงก็คืออย่างที่ผมบอกคือผมจะวัดนะครับ วัด แต่ละช่องแต่ละช่องให้ได้สิบสี่เซนสิบสี่เซนนะครับก็ใช้เวลาอยู่ครับเนื่องจากว่า เราทำงานคนเดียวครับก็ต้องวัดนะครับถ้าเราใช้กะหรือใช้ตะปูตี กะระดับก็ได้นะครับก็คือตีฝาฝั่งวนครั้งหนึ่งฝาฝั่งนี้ครั้งหนึ่ง ก็สามารถใช้ได้ครับแต่ต้องตีขึ้นนะครับแต่ถ้าตีฝาลงอย่างผมเนี่ย ตีค่อนข้างจะยากนะครับเพราะผมตีฝาลงไม่ได้ตีฝาขึ้นไปด้านบนนะครับเพราะว่า ทำงานคนเดียวส่วนใหญ่แล้วผมจะตีฝาลง จากข้างบนลงมาข้างล่างแต่ถ้าข้างล่าง ขึ้นไปนะครับก็จะมีโซนแรกที่ผมตีคือจากข้างล่างขึ้นไปหาข้างบนจะไปชนกันตรงกลางชั้นสองนะครับ อย่างนี้ก็เหมือนกันครับอย่างนี้ผมจะตีข้างบน แล้วลงมาข้างล่างเพื่อมาชนกันด้านล่าง เนี่ยตรงกลางชั้นสอง เนื่องจากว่าผมไม่มีนั่งร้านนะมีนั่งร้านนะแต่มันสูงไม่ถึงนะครับก็เลยจะใช้การตีเสือกลงมานะครับตีข้างบนลงมาหาข้างล่าง นี่ครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆครับ นี่ครับก็ตัดให้เป็นแนวตรงนะครับตรงนี้เหลือหน่อยนึงเดี๋ยวก็จะตัดนะครับตัดให้ตรงนะครับริมฝาพอดีนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไม้วาง ด้านล่างนะครับเป็นข้าวด้านล่างนะครับ ไม้แปรวางเป็นลูกตั้งด้านล่างก่อนแล้วก็ ทำลูกตั้งด้านบน ยึดติดกับเสาทั้งหมด นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปติดตั้งโครงสร้างแล้วพร้อมหน้าต่างนะครับ นะครับผมก็ได้ติดตั้งโครงสร้าง ด้านล่างไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับข้าวหน้าต่างแล้วก็ กำลังจะติดตั้งหน้าต่างวงกบหน้าต่างครับ การติดตั้งวงกบหน้าต่างผมมีเทคนิคง่ายๆอย่างที่บอกคือผมจะเอา เนี่ยช่องละ ข้าวหน้าต่างในช่องละห้าสิบเซนนะครับช่องละห้าสิบเซนห้าสิบเซนพอดีนะครับ ด้านล่างช่องละห้าสิบเซนส่วนด้านบนก็ใส่วงกบหน้าต่างเสร็จก็จะหารครึ่งนะครับแล้วก็ใส่ ลูกตั้งจะไม่ตรงกันนะครับก็จะเฉียงบ้างนะครับ การติดตั้งวงกบหน้าต่างนี่ครับ ผมจะใช้แคมสี่ตัวเป็นตัวจับนะครับแล้วก็ใช้ลูกตั้ง ตียึดกับอเสด้านบนนะครับบากอมอเสไว้ครับตียึดตัวนี้ก่อนนะครับ แต่ต้องจับให้ได้ฉากก่อนครับใช้ระดับน้ำให้จับให้ได้ฉากแล้วก็เอาวงกบหน้าต่างวางนี่ครับ เมื่อเอากบวงหน้าต่างวางเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ระดับน้ำเป็นตัวจับ แล้วก็ใช้แคมยึดนะครับ ไม่ให้เอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง นี่ครับ แล้วผมบากอมไว้ที่ตัว อาเสเนี่ยครับใช้ตะปูตีสองตัวนะครับบากอมไว้นะเพื่อเป็นค้ำยัน วงกบหน้าต่าง นะครับแล้วก็ใช้แคมหนีบไว้ พอเราใช้แคมหนีบปุ๊บเราก็ใช้ระดับน้ำเป็นตัวจับนะครับ ที่สำคัญก็คือด้านนอกครับต้องเอาไว้อยู่ที่สองเซนนะครับ เนี่ยครับขอบหน้าต่างจะไว้ตรงนี้สองเซนนะครับเพื่อไว้ตีฝา การจะไว้ได้คือผมใช้ตะปูตีวัดออกมาสองเซนแล้วก็ใช้ตะปูตีจิกไว้ครับ เราก็จะไม่สามารถวงกบหน้าต่างอาจจะไม่หดเข้าไปได้นะครับนะแต่จะออกมาได้นะครับนี่ครับ ตัวนี้ครับใช้ตะปูตีจิกทั้งสี่ด้านนะครับผมใช้ตะปูจิกทั้งสี่ด้านเลยด้านบนด้านล่างและข้างๆนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้วงกบนะครับขยับเข้าไปด้านใน แต่ด้านนอกนะเขาก็จะไม่ขยับออกมาเพราะเนื่องจากว่าเราติดแคมอยู่นี่ครับด้านล่างผมก็ตีจิกไว้นะครับ นี่ครับเทคนิคง่ายๆครับยังไงวงกบก็ไม่ขยับไปด้านในนะสองสองทั้งสี่มุมนะครับผมใช้ตีจิกไว้ทั้งสี่มุม นะเขาก็จะติด ข้าวลูกข้าวหน้าต่างไว้นะครับนี่ครับเทคนิคง่ายๆนะครับการติดตั้งวงกบหน้าต่าง ด้านบนก็จะพอดีนะครับด้านข้างก็จะพอดีนะครับ ใช้ตะปูตีเอาไว้นะครับนี่ครับประมาณสองเซนเวลาตีฝาก็จะพอดีนะครับสองเซนฝาแผ่นหนึ่งเซนหนึ่งสองแผ่นก็สองเซนพอดีครับเวลาเกิมกันก็จะพอดีนะครับไม่ไม่ล้นจนเกินไปนะครับแล้วน้ำก็จะไม่เข้านะครับ แล้วก็ใช้ก่อนที่จะตียึดนะครับเราต้องใช้ระดับน้ำเป็นตัวจับนะครับผมด้านบนผมก็มีครับนะครับเดี๋ยวเราจะวางไม้แปรทับหลังยึด ไม้แปรทับหลังตรงนี้ครับยึด ให้เป็นสี่เหลี่ยมประกบกับวงกบหน้าต่างไว้นะครับเรามีข้าวด้านล่างแล้วเราก็มีด้านบนแล้วครับก็ใช้ไม้แปรตียึดสอดเข้าไปในใต้ตัวอาเสนะครับแล้วก็ตียึด ให้สนิทนะครับ ก็จะบังคับเขาไว้ให้เป็นสี่เหลี่ยม ที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าวงกบหน้าต่างครับ ก็ต้องจับระดับให้ได้ก่อนนะครับก่อนจะทำการตียึดนะครับท่านผู้ชมนี่ครับแล้วผมจะตียึดตะปูผมจะตียึดจากข้างบนลงมานี่วัดประมาณ ประมาณยี่สิบเซนนะครับประมาณยี่สิบเซนนะแล้วก็ตีตรงมุมนะแต่ถ้าตีใกล้ๆมุมอาจจะทำให้มุมวงกบหน้าต่างแตกแต่ถ้าเราลงมาเยอะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนอาจจะพอดีครับ นะครับผมก็จะวัดอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนจากวงกบหน้าต่างทั้งสี่มุมนะครับเราก็จะตียึดตรงมุมเหตุผลที่ตียึดตรงมุมก็คือตรงมุมเนี้ยที่เขารอยต่อไว้นะครับจะทำให้หลุดได้นะครับแต่ถ้าเราตียึดตรงมุมนะครับเขาจะไม่หลุดนะครับเพราะว่ารอยต่อใช้แค่ตะปูตีจิกไว้นะครับไม่ได้ตีแบบแน่นหนา เราต้องใช้ตัวตะปูด้านล่างเรา ตียึดข้างบนด้านล่างก็เหมือนกันแต่ถ้าวงกบหน้าต่างที่มีความกว้างเราจะตีตรงกลางตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อไม่ให้วงกบหน้าต่างดีดขึ้นนะครับเวลาปิด หน้าต่างแล้วอ่ะเขาจะงอนขึ้นไม้คดขึ้นนะเราจะไม่ให้เขางอนขึ้นเราต้องตีตรงกลางครับนะ ทั้งสองอีกฝั่งต้องตีเหมือนเหมือนกันนะครับ เพื่อป้องกันวงกบหน้าต่างคดขึ้นมานะครับ หรือไม้ดุ้ง นานๆนะครับ ด้านบนผมก็ตีเหมือนกันครับ นี่ครับ การอย่างที่บอกครับ การจะตียึดด้านนอกนะครับ จะจับ เมื่อเราวัดขอบหน้าต่างได้เสร็จปุ๊บพร้อมที่จะตีนะครับ เราต้องใช้ระดับน้ำเป็นตัวจับครับ จับให้ครบทุกด้านนะครับ ลูกตั้งผมก็จับนะครับ ตอนตีหาลูกตั้งนะครับ ตียึดกับอาเสนะก็ใช้ระดับน้ำเป็นตัวจับ เมื่อเราจะตียึดวงกบ เราก็ใช้ระดับน้ำนั้นเป็นตัวจับนะครับ ด้านบนก่อนนะครับเราจับด้านบนก่อนว่าเอียงซ้ายเอียงขวาหรือเปล่าครับ แต่ถ้าไม่เอียงนะเราก็ สามารถ ยึดได้แล้วนะครับ ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ นี่ครับด้านล่าง เราจะจับได้ถ้าได้ระดับน้ำทั้งหมดเราก็พร้อมที่จะตีการตีก็คือหมายความว่าเราตะปูเจาะเข้าไปก่อนครับ ให้ครึ่งหนึ่งให้เข้าไปในวงกบมาก่อนนะครับ แล้วค่อยยึดนะครับ ด้านข้างต้องให้ได้ทั้งสี่ด้านนะครับ และด้านนอกด้วยนะครับ เราวัดด้านนอกด้วย นะครับ ทุกด้านนะครับ ต้องให้ได้ระดับพอดีนะครับ ถึงจะตียึดได้นะครับ เนี่ยครับ การติดตั้งวงกบ เทคนิคง่ายๆคือใช้ตะปูตีสี่มุมแล้วก็ใช้ระดับน้ำเป็นตัวจับ นี่ครับช่องนี้ผมก็ตีฝาเสร็จแล้วครับนี่ครับเหลือแต่ใส่หน้าต่างอย่างเดียวครับ นี่ครับเหลือใส่หน้าต่างอย่างเดียว วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมทางช่องสวนป่าร้อยล้านนะครับเดี๋ยวใส่หน้าต่างผมจะพามาดูนะครับ วิธีการใส่ประกอบหน้าต่างเป็นยังไง นี่ครับ ก็ตีฝาเสร็จเรียบร้อยครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ